いやいや本当よかった。
เราก็จะพูดคุยเกี่ยวกับตัว Seed Freedom กันนะครับ ก็เป็นอนิเมะใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในโรงกันเลยนะ แต่ว่าผมนี่ไม่ค่อยมีเวลาว่างก็เลยไม่ได้ไปดูนะ ก็ต้องขออภัยจริงๆ เพราะนั้นก็ถ้าใครแบบรู้เนื้อเรื่องก็ spoil กันมาบอกกันหน่อยก็ได้นะ เพราะว่าผมก็ยังไม่ได้ไปดูเลยก็อยากฟัง spoil มากกว่า แต่ถ้าที่ผมไปฟังมา มันมีเหมือนกับกลุ่มหนึ่งที่เผยโฉมมาเว้ย แล้วมันแบบเหมือนน่าจะเป็นตัวร้ายของเรื่องเลยแหละ ก็คือกลุ่มFoundation ซึ่งกลุ่ม Foundation อ่ะ มันเป็น ในเรื่องมันเป็นตัวเชื่อมโยงตัวป่วนของเรื่องเลยก็ว่าได้ แล้วทีเนี้ย ไอ้รักคายก็ดันกลายเป็นผู้นำของประเทศไปซะอย่างนั้น เพราะว่ามันมีตัวชักจูงให้รักคายกลายเป็นอย่างนั้นเว้ย แล้วทีเนี้ย รักคายก็จะมีกลุ่มอัศวินของเขาอีกก็คือเป็นพวกใส่ชุดดำนะ แล้วก็จะมีไอ้ตัวผมเหลืองที่เป็นหัวโจกเว้ย แล้วทีเนี้ยไอ้ผมเหลืองที่เป็นหัวโจกนั่นแหละ มันก็เหมือนถูกปั้นให้กลายเป็นคู่กับรักคาย แต่อย่าลืมนะว่าในเรื่องของSeed Destiny ไอตัวรักคายมันก็เหมือนมีความสัมพันธ์รักกับคีระแต่พอมันเป็นภาค Seed Freedom ปั๊บมันกลายเป็นว่าคีระกับรักคายมันเหมือนไม่ได้แบบถูกตัดความรักออกไปทำให้ความรักของคนมันก็ค่อยลดลงไปลดลงไปทำให้กลายเป็นขัดแย้งกัน แต่ว่าพอลังเลปั๊บนี่กลายเป็นคนที่ไม่ได้ฉลาดอะไรครับ กลายเป็นคนที่หลอกใช้ง่ายต้องพูดอย่างนี้เลยว่าหลอกใช้ง่าย แถมตามภาษาเรื่องก็คือโจมตีนะหุ่นเตงนี่พังยับเยินแล้วก็ได้หุ่นตัวใหม่ แต่ถามว่าดีไซน์มันสวยเท่ไหมต้องยอมรับมันเท่มันสวยมันอลังการงานสร้างหุ่นตัวใหม่มัน แล้วถามว่าไอ้ Rising Freedom ผมชอบไหมต้องยอมรับผมชอบแล้วผมรู้สึกว่ามันเท่ อย่าง Rising เองอ่ะมันก็ตัวอะไรมูราสเมะใช่ป่ะที่มันแปลงร่างได้อ่ะมาบวกกับตัว Freedom นะก็เลยกลายเป็นความสามารถที่ Freedom แปลงร่างได้เหมือนกันเว้ยแต่ว่าการแปลงร่างอ่ะอันนี้ต้องบอกว่าผมโคตรแบบไม่ปลื้มมันไม่โอเคเว้ยสำหรับผมนะ ไอ้หาหมอเนี่ยที่เป็นนักบินของดาติสอ่ะก็โดนตัดบทเว้ยกลายเป็นว่าโอ้โหตอนแรกกลายเป็นนักบินเก่งๆดีๆนี่กลายเป็นนักสืบเฉย ทีละคนก่อนอ่ะมันจะเป็นคนที่แล้วไม่ลังเลเว้ยมุ่งมั่นกับทางที่เต็งเลือกสุดๆแต่พอเป็นภาค Seed Freedom ปั๊บโอ้โหอะไรกันไม่รู้กลายเป็นคนลังเลนะครับ ทางกลับกันนี่เพื่อนของพี่คีระเขาดันกับมุ่งมั่นแทน แล้วก็ไอ้เรื่องของเพื่อนคีระมันมาแปลกแนวอีกเว้ยเพราะว่าไม่คิดมันจะมี mechanic นี้มาก่อน แล้ว mechanic เนี้ยมันก็น่าจะเอามาจากตัว Build Fighter อีกเพราะว่ามันเคยมีโผล่ก็คือการที่ทับซ้อน2ตัวไว้ในหุ่นเดียวกัน แล้วไอ้หุ่นที่ทับซ้อนอ่ะมันก็ดันเป็นหุ่นไอ้อะไรนะจำไม่ได้มันเป็นอะไรแต่มันเป็นหุ่นแบบเหมือนของชา แล้วสีไม่เหมือนกันอีกก็เลยมองว่าเฮ้ยเดี๋ยวมึงเอาปั้นเดียวกันแล้วเหรอคือแบบมึงคิดจะโมแบบให้เป็นเหมือนกันแล้วเหรอครับ อะไรนะตัว Freedom ร่างใหม่อ่ะที่ทำมาต้องบอกว่ามันมาแปลกแนวเว้ยเพราะว่าฟังก์ชันของมันอ่ะมันเหมือนเป็นการเอาไอเดียคอนเซปต์เก่ามาใช้เพราะว่าไอเดียคอนเซปต์เนี้ยมันเคยมีก่อนหน้านี้แล้วจำตัว ไอตัวม่วงอ่ะม่วงที่ต่อจากอิมพออ่ะทำมานานแล้ว แล้วแบบไม่รู้ว่าคนคิดอะไรมันเอามาใส่ในภาคนี้เนี่ยแหละ โดยระบบของมันก็จะเป็น นักบิน2คนเว้ยก็คือ duo fighter นั่นแหละเป็นนักบิน2คนซึ่งคนหนึ่งมันจะบังคับตัวหุ่นแล้วก็อีกคนหนึ่งมันอยู่ในไอตัวอะไรนะผมไม่ออกมาเรียกชื่ออะไรอ่ะแต่มันอยู่ไอตัว part เสริมของมันที่เป็นปีกอ่ะมันอยู่ในยานเสริมปีกของมันนั่นแหละ แล้วก็อีกจุดหนึ่งอ่ะที่บอกเลยว่าผมรู้สึกว่าดู พีคอยู่นะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบได้ด้วยเหรอถ้าลองสังเกตดีปีกของจาติสมันจะดูมันไม่เหมือนแบบเกนดัมอ่ะมันเหมือนเป็นปีกของยาน Star Wars อ่ะ เราก็แน่นอนว่าจุดเนี้ยเรื่องเนี้ยมันมีโฟกัสแค่เรื่องเดียวเว้ยมันคือเรื่องของการรักๆใคร่ๆของคีระเนี่ยแหละที่บอกไปช่วงต้นว่าพอหลังๆมันเริ่มทำให้ความรักมันน้อยลงเว้ยไอความรักคีระของยามาโตะนี่คือแบบไม่มีความเด่นอ่ะ ยิ่งเล่นไปยิ่งทำให้รักคายกับคีระลดความรักน้อยลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนทั้งสองคนไม่ต่างกันลังเลนะว่าเฮ้ยมึงจะยังไงวะมึงจะยังรักอยู่หรือเปล่ายังจะยังไงอะไรอนาคตอะไรยังไงก็ไม่รู้ บอกง่ายว่าไม่รู้เพราะว่ามันโคตรขัดแย้งอ่ะ นักบินของดิสนีย์อ่ะก็ยังรักกับคนเก่าของมันอยู่เปล่ายังรักกันอยู่นะแล้วก็แน่นอนว่าจุดนี้มันยังทำให้นักบินของดิสนีย์ดูเติบโตมากขึ้นนะถึงแม้ว่านิสัยเจ้าตัวจะดูแบบกวนๆแต่ว่ามันดูมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เพราะอย่างตอนที่เจ้าตัวโดนพูดอย่างว่าเฮ้ยคีระเนี่ยมันดูกระจอกจังวะมันดูไม่เก่งดูแบบเก่งเหรอวะดูแบบคนเดียวโอเวอร์อะไรประมาณนั้นน่ะอารมณ์เหมือนกับเหยียดหยาม แต่พอได้หุ่นเต็งปั๊บนี่โอ้โหโชว์พาวครับร่างแยกนินจามาเลยนะครับแยกลากแรงเต็มๆแยกแรกกันมาแบบระบาลนี่โอ้โหฝั่งตรงข้ามนี่งงเลยมันท่าไหนวะเนี่ยแล้วแถมฝ่ายตรงข้ามอ่ะพยายามจะมองไว้ว่ามึงคิดอะไรอยู่เว้ยจะได้พยายามหาทางให้ผู้ต่อสู้มีการเสียเปรียบแต่ว่านักบินดิสนีย์ไม่สนอะไรครับไม่ได้คิดด้วยมุ่งมั่นต่อสู้เว้ยแต่พอพลังซีนี่หมดลงโอ้โหก็มองเห็นภาพลักษณ์ในอดีตของนักบินดิสนีย์นั่นแหละแต่แน่นอนพอเห็นนี่โชว์พาวครับจังหวะแตกนะแพ้กันไป ดูแบบดราม่านะเรื่องนี้เอาตรงเพราะว่าดูแต่ละซีนที่ผมไปแบบฟังอื่นเล่ามาโอ้โหแม่งแบบเป็นซีนที่มีแต่ดราม่าดราม่า เลยมองว่าโอ้โหเรื่องนี้ถ้าเกิดผมเข้าไปดูนี่คงจะมีการดราม่าเยอะอยู่นะ ดูจากงานกราฟิกถามว่ามันโอเคไหมคือมันทำสวยอ่ะยอมรับว่ามันทำสวยฉากแอคชั่นรวมถึงใส่พวกเอฟเฟกต์แล้วก็จัดมุมภาพอะไรพวกเนี้ยคือทำมาดีเว้ยละ แล้วก็เนื้อเรื่อง ต้องยอมรับว่ามันดูดราม่าไปหน่อยนะ แล้วแบบบางตัวคือเอามาเพื่ออะไรรู้เพราะว่ามันแทบจะไม่มีบท และแน่นอนว่าความรักของรักคายก็ไม่รู้ว่ามันจะไปต่ออีท่าไหนเพราะว่าอย่างที่บอกมันขัดแย้งกันอ่ะก็ไม่รู้ว่าจุดจบมันเป็นยังไงนะก็เดี๋ยวคงต้องรอติดตามดูกันเอา จุดที่พีคก็เป็นจุดของตัวจาติสที่ดีไซน์มายังไงก็ไม่รู้นะตรงส่วนของปีกนั่นแหละ จุดที่จู่ๆพี่นักบินของดิสนีย์ดันมาภักดีดันมาเชื่อฟังกับคีระทำให้พี่เกนีโมโหเดือดพล่านไปเลย ส่วนพลังของดิสนีย์ที่หลายคนบอกเฮ้ยวิชานินจาจริงๆมันมีตั้งนานแล้วนะเพราะว่าในภาคซีดิสนีย์ถ้าใครสังเกตจะมีช่วงหนึ่งที่มันใช้พลังนี้เว้ย เพราะนั้นมันไม่มีอะไรใหม่อะไรหรอก ขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่กับคอนเทนต์หน้า